สวัสดีครับผมแรมนะครับ ผมมาทำตามโหวตที่ทุกคนนะครับ ได้ตั้งโหวตเอาไว้นะครับ ว่าอยากให้ผมรีวิวห้องนะครับ ผมอยู่ตรงนี้นะ 2,000 sub นะครับ ซึ่งกู 2,000 ได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับผมก็ขอบคุณที่ทุกคนที่ติดตามนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ลงอะไรเลยก็ตามนะครับ ขอบคุณครับผมว่ายงามๆ โอเค เรามาเริ่มจากหน้าห้องกันก่อนนะครับ ตรงนี้ก็มีกองหนังสือนะครับ ผมของโรงเรียนนะฮะ นี่ก็มีบาร์โค้ดนะครับ ใครอยากจะไปเข้ากลุ่มโรงเรียนก็สแกนนะครับผม ก็หนังสือมากมายนะฮะ นี่ผมก็ใส่ชุดนอนอยู่นะครับ
Hello, motherfucker.
ตรงนี้ก็เป็นผ้าเย็น Counterpane แล้วก็มีที่ครอบคีย์บอร์ดนี่ นะครับ ในนี้ก็เป็นพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดคอมพิวเตอร์ต่างๆ แล้วก็แบบอุปกรณ์เสริมอะไรต่างๆนะครับที่ใช้นะ แล้วก็ใต้นี้มีแผ่นรองเมาส์อันเก่านะครับ แล้วก็มีหนังสือ แล้วก็อันนี้เป็นเทปกันลื่นที่เอาไว้ติดบนเมาส์นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะ มาถึงส่วนของเครื่องนะครับผม สเปคเครื่องก็หลักๆก็จะเป็นIntel i5 10410F นะครับ แล้วก็ RTX 2060 นะครับ นี่ ซื้อปีที่แล้วนะครับผม ก่อนบิตคอยน์ขึ้นนะฮะ Heatsink ยังเป็น Heatsink เดิมอยู่นะครับผม ถ้าผมมีโอกาสผมจะเปลี่ยนนะฮะ เพราะมันกากมากแล้วมันก็ร้อนด้วย นะครับผม อันนี้ก็เป็นหูฟังนะฮะ นี่ Cloud Earbud นะครับผม นี่ ครับ ก็เสียบกับ PC นะครับ มันต้องมีสาย ที่เป็น แจ็ค 3.5 มิลลิเมตรนะครับ อัน 4 พินเป็น 3 พิน 2 หัวนะครับ รูนึงเสียบกับไอ้ตรงไมค์แล้วก็หูฟังนะครับ โอเคครับผมเรามาเจาะลึกกันอุปกรณ์ที่ผมใช้เล่นเกมแล้วก็นั่งโง่ๆพิมพ์งานอยู่ทุกวันนะครับ คีย์บอร์ดนะฮะ DeathAdder เอ้ยไม่ใช่ไอ้ DeathAdder ใช่ป่ะ ไอ้ Black Widow นะครับ 2019 ตัวใหม่นะฮะ Green Switch นะครับผม ดัง แล้วก็ผมไม่ได้ติดตั้ง Synapse นะครับผม สังเกตได้ว่าสีมันเป็นสีโง่ๆนะครับผม ซึ่งผมก็ปล่อยแม่งไปนะครับ ช่างแม่งนะฮะ แล้วก็เมาส์นะครับ เมาส์นี่เป็น G304 นะครับ หรือ G305 นั่นแหละเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ใต้เมาส์นะครับ ผมเปลี่ยน feet นะครับ เป็นของ Tiger Arc นะฮะ ซึ่งมันเป็น feet PTFE นะครับ หรือเทฟลอน 100% นะฮะ มันก็จะ smooth แบบนี้นะครับ ลื่นไหล ลื่นไหลนะฮะ นี่นะครับ ดีนะครับ แล้วก็แผ่นกันลื่นนะครับผม จะได้จับเมาส์ได้แน่นๆนะฮะ แล้วก็ถนัดมือนะครับ แผ่นรองเมาส์นะครับผมเป็นของ X-Ray Pad นะครับ Aqua Control Plus แผ่นรองเมาส์ตัวนี้นะครับเป็นแผ่นรองเมาส์ที่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะในประเทศไทยผมไม่เคยเห็นใครใช้เลยนะครับแต่มันดีมากเลยนะ ผมเคยใช้ G240 มาก่อนนะครับ ผมคิดว่าตัวนี้มันเร็วเท่าๆกันเลยนะแต่แบบมัน control ได้ดีกว่า คือมันเป็นแผ่นรองเมาส์ control นะครับก็ตามชื่อมันชื่อมันก็บอกอยู่นะครับผมก็ดีนะดีมากเลยด้วย แล้วก็ จอนะครับ AOC รุ่นอะไรวะขอดูแป๊บนึง รุ่น 24G2W1G4 นะครับผมเป็น144 เฮิร์ตซ์นะครับ ก็เลื่อนดีนะฮะ แล้วก็ มีอะไรอีกมั่งเก้าอี้ไม้โง่ๆนะฮะตัวนี้อยู่มาตั้งแต่ก่อนผมเกิดเองนะครับเป็นเก้าอี้ที่แก่มากนะฮะแล้วก็พัดลมนะครับ พัดลมฮาตาลินะที่ไม่ได้ล้างเลยนะครับผม ดูฝุ่นนะครับพรุ่งนี้เอาไปล้างดีกว่าไอ้เหี้ยกูอยู่ไปได้ยังไงวะเนี่ย ตรงนี้ก็มีกระปุกนมเอ้ยไม่ใช่กระปุกเหรียญนะครับตั้งแต่เด็กแล้วครับแล้วก็ถังขยะที่ไม่มีถุงขยะนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นถุงใส่อุปกรณ์เล่นเกมนะครับ ทุกอย่างเลยอยู่ในนี้ แล้วก็กีตาร์พังๆโง่ๆอันหนึ่ง แล้วก็เตียง2ชั้นชั้นที่2ผมไม่ได้ให้ใครนอนนะครับชั้นล่างผมก็นอนนะฮะ แล้วก็มีผ้าที่ผมนอนเกาะอยู่ทุกวันนี่ ผ้าห่มเตียงสีม่วง แล้วก็มียาฆ่าแมลงแล้วก็สเปรย์ฉีดห้องอยู่ในนี้ แล้วก็ถุงโรงเรียนแค่นั้นแหละครับ ก็ ถ้านั่งก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนถึง 2,000 นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผมทำไปได้ยังไงนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยนะครับ แต่ละคลิปก็ไร้สาระมากเลยนะครับแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมก็ ไหว้นะครับ ไหว้นะครับขอบคุณครับผม สำหรับใครที่ดูอยู่นะครับก็ขอให้ โชคดีนะครับ แล้วก็ระวังตัวด้วยนะโควิดเยอะมาก ล่าสุดในตลาดของหมู่บ้านผมนะมีคนติดโควิดนะครับแล้วผมก็ไปตลาดมาด้วยเมื่อวานนะครับแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมติดหรือเปล่านะครับผมก็ ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอีกนะครับ